สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ สินนบานนามาแล้วพี่น้อง วันนี้เฮากลับมา บรรยากาศจังที่ รอบๆพี่น้องต้นไม้ใหญ่พี่น้องคุ้นเคยดอกพี่น้องเฮามาหายายเงิงพี่น้องมื้อนี้นะ เฮามาหายายเงิงครับพ่อใหญ่ฟาร์มพี่น้อง พ่อใหญ่ฟาร์มหมอ หมอออกกำลังกายของสาวสุยบ่ของของเบาใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เทิงเฮือนพี่น้องมื้อนี้นะครับเออนะเพิ่นเฮาสิขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นครั้งแรกพี่น้องมื้อนี้นะ
ได้ขึ้นเงินเป็นตารางได้จักหน่อย
ไป โดย สิเป็นย่างเบิ่งบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกก็สิย่างขึ้นมาเทิงพี่ พ่อได้ใช่ไหม
พ่อลูกไปบ่อนคัดสิตั้งเขตกูได้
เออเออน้ำห้องต้องเสมอกระแจกแล้วเนาะ
มือนี่ได้ตั้ง
ตั้งบืนบ่
โดยโดย
อ่าถึง
บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อ
คืนว่าเธอแรกพี่น้องไอ้คักอะไรเงี้ยมันยายเงิงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
จ้างมันยังหกเครือเออเออเออ
อืมบ่หกกิโลอันนี้นะ ฮะให้สบายดีก่อนพี่น้องเฮาสิย่างก่อนจังหน่อยเฮานะ
สบายดีพี่น้องเออ เออ เออย่างโลดย่างโลด ย่างโลดเบิ่งเฮือนยายเงิงนี่
เสียงไก่ว่ะ
พอดีแหละกินข้าวจะไปเด้อ กินข้าวจังไปมีอาหารกินอยู่บ่น้องงัว
น้องงัว
น้องงัว
น้องว่าบ่บ่ได้กินน้องว่า
เออ
คนน่ะขี้ได้ได้แต่ว่าเลือกกินอยู่ได้
เออแม่
แม่ว่าบ่เคยกินตั้งแต่น้อยมาแม่
โอ
แต่แต่แต่สี
อื้ม
อืม
ยังบ่ค่อยให้กินเลย
แล้วก็เฮาขึ้นมาเฮ็ดยังเงิงเทื่อแรกพี่น้องมื้อนี้ครั้งแรกเฮาได้นี่
โดยโดย
มื้อเช้านี่เฮาลงคลองมานะเฮาเห็นนั่นนั่นเฮาก็ได้อันนี้มาฝากไปเงิงพี่น้อง
โดยโดยโดย เออ
ปลาน้ำคลองแม่เขาเฮาลงไปเช้านี่เฮาลงไปเบิ่งเฮืออะไรเขาเจ้ามาแต่ตีโมงเด้
โดยโดย
แต่อันปลาอันอื่นน่ะก็บ่มีเฮาหาอันเฮาอยากได้ปลาอัน
โดยโดยอืม
อันนั้น ปลาอันอิหยังปลาตัวมันคักๆว่าไงตัวปลาปีกตัวอันอันนั้นนะปลาอัน
ปลานางปลาอิหยังวะ
ปลาหอยปลานางอิหยังปลาปลาเพียนั่นนะ
โดยโดย
บ่มีอึดอีหรอกของเฮาเองเสียมันบ่มีแต่ว่าได้ปลาขาวมาพี่น้อง
อ่ะ มื้อนี้กะอันเนาะอันซีนนท์เออบัดซีนนท์บ้านหน้าเพิ่นกะ
ขาวกับปลาคอง เดี๋ยว
ได้ปลาได้พี่น้องนี่ มาตอนนายเงิงเออข้างเลยเออมี
ครั้งแรกเลยเนาะปลาคองเนี่ยมากินอยู่ในเฮาก็ได้มาพี่น้อง
เออสองโตใหญ่ๆได้ปุ้ยจะแม่นเนาะ
มาเทื่อสองเทื่อก็บ่มีปลาพี่น้องฮะบ่ใช่ว่ามื้อนี้ได้โอกาสได้พี่น้อง
เออเอออ่ะ ขอขอบใจหลายๆเด้อ ให้บุญขับน้ำสู้เด้อซีนนท์เด้อ
ถือพี่น้อง
อ่า อ่ากะผู้ เอฟ ซี ผู้ติดตามส้มกะ ช่องอันซีนนท์บ้านหน้าเนาะกะให้
จินนมาหน้าเนาะ
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขูสุคนอ่ะขอขอบคุณหลายๆที่มา
เบิดสุขสุคนเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ
เข้าเบิงซ่องซีนนท์บ้านหน้าเฮาเนาะกะขอให้บุญหมั่นควรยืนเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งและ เอฟ ซี ทุกๆคนที่มาซ่อมที่มาเบิงซ่อง
มาเบิ่งมาส้มเนาะ
เออที่มาเบิงมาส้มซ่องซีนนท์บ้านหน้าเฮา
ของส้มมาหน้า
ก็ให้สุขภาพเข้มแข็งให้มั่นให้ยืนอ่ะสาธุขอขอบใจหลายๆ
ถูกพี่น้องขอขอบใจหลายๆพี่น้อง
อืม
เก็บภาพเลยเด้อ
อืมอันเพิ่นก็บ่ได้ป้าได้ถิ่มนายเงิงได้พี่น้องอืม
เออลืมเก็บภาพ บ่อยู่ผู้เดียวสองเฒ่าเขาก็มีโอกาสเขาก็ขึ้นมาพี่น้อง
อืมเพิ่นก็ได้หยังกะ
เออ
เพิ่นก็มาให้เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยพัดแต่สาวซุยไปนี่
เราซุยบ่อยู่เนาะบ่ใจบ่อยู่
แม่นนะ
เออพัดแต่สาวซุยไปนี่เพิ่นก็มาเยี่ยมสองเถื่อได้พี่น้องอืม
เลยเงียบบ่ได้ใด อืม สองแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เงียบเนาะว่าไงทั้งทักซุยบ่อยู่กับลูกบ่อยู่ก็อยู่สองเฒ่าก็
เออเงียบ <laughs> อยู่เจ้าเต่า
ใครแต่ว่ามี
กะสาวซุยเพิ่นก็อยากมาเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยากมา
น้องอีเนาะ ยังมาแล้ว
อยากมาหักยังบ่ทันมีรถฮะละว่าติดต่อเอื้อยบุ้มมึงดูให้เขาถามรถคาถาบ่
อืม
เขาอันนั้นอะไร
มีอะไรจัง
เขาลงภาษีแล้วได้เขาเขาเปิดแล้วโคบา
เคยลอง
อืม
จินดา
อืม
เขาเปิดแล้วเพิ่นว่ะ
ว่าสิ
เออถามเบิ่ง
เขาเปิดแล้วเพิ่นว่ะ
รถอันแล่นค่ะรถโดยสารบ่แล่นแล้วโตจังติดต่อขึ้นมาหาอ้ายเด้อให้อ้ายลงเอาเออเออเพิ่นว่า
แม่นบ่ยากดอกแต่ว่าคันมันบ่มีอหลีจังมาอันหาเฮาก็ได้เฮาก็สิลงไปเอาบ่ยากดอก
อืม เออเออ เออคันบ่มีอ้ายลงไปเอาก็ได้ว่าหักหักให้ติดต่อเบอร์นำ เอื้อยบุ้มเด้อเอื้อยบุ้มว่าสิถามนำนางโยดนางเยินเพิ่นว่า
อืม
มีอยู่เบอร์รถโดยสารเพิ่นว่าเออสิส่งให้เฮาว่าให้ส่งให้นางซุยเด้อ
โดยโดย คือเห็นอันยังเออเราเห็นแล้วแหละอันดองมันบ่เฮ็ดดองแล้วแหละ
ใช่
เรายังบ่เฮ็ดดองบ่อันเฮาเห็นเพิ่นนั่นอันนั้นอยู่นะเบิ่งในคลิปเพิ่นตัวอัน เบายังเบาลุยบ่น้องชายเอาเอาเมียแล้ว
เออเมียผู้สาวไปอยู่นะ
โอ้ เออยังยังบ่ได้แต่งเนาะ
แต่งมาเฮือนบ่
ยัง
ยังบ่แต่งดองพี่น้อง
แต่งมาเฮือน
เออกะสิแต่งมาเฮือนแต่ว่าของผู้สาวไปอยู่นำเด้บ่คนบ้านเฮาบ่อนเฮาเวเขานี่บ้านนอกนี่บ้าน
ในบ้านนะ บ้านอยู่นอกพี่บ่
เออบ้านตลาดนั่นเด้
เออไกลกันเลยเนาะกับบ่ไกลเนาะคันตลาดเนาะใกล้ๆ
เออโดยโดย เออบ้านตลาดแล้วของสาวซุยเปิดกะแล่นออกมาลงคลิปแต่อยู่พี่
เนาะอยู่ในหาดนะใกล้ๆหม่องหม่องเพิ่นลงคลิปเนาะ
อ่าเฮาเฮาก็อยากเมื่อแล้วแม่เอ้ยเผื่อลงคลิปก็ยาก หักทาให้ อีหยังแหละเขาเจ้ามาเขากรรมแล้วเขาเจ้าสูตรเดินสูตรหยังอีกสาม
อืม โดย
สามคืนอีกเพิ่นว่า
แต่ว่าอันดีขึ้นแล้วเติบเลยเนาะ
ดีกันแล้วเพิ่นว่าเออเมื่อยกะ
ดีขึ้นเลยว่าไงก็ว่าเศร้าแล้ว
เมื่อยกะเช้าเมื่อยแล้วถอดแต่นักในหนาเอิกคันนักในหนาเอิกชี้ออกฮ้อนนะกะเพาะ
เออ มันมันอยากมันอยากเป็นกรดไหลย้อนคันแท้น่ะเออนั่นน่ะนะ
เออแม่นแม่นของเจ้าจักยายังยายาเนาะไปซักแล้วมากับโตพิษกระเพาะกะมี
แม่น มันมัน มันพิษกระเพาะมันก็บ่ได้อึดได้
อืมเพิ่นก็อยากมาแล้วสาวซุยก็ได้ หากพังเบิ่งคัน เขาได้เบอร์โหลดให้กันแล้วก็เพิ่นมาเองก็บ่ได้ฮ้อนอ้ายเพิ่นว่า คันว่าการจำเป็นอันนี้ก็จะได้ฮ้อนอ้ายแล้วเฮาก็เกรงใจเพิ่นคือกันเพิ่นน่ะ
บ่บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ บ่อันนั่นเนาะพี่น้องกันเพิ่นบ่มีเลยเพิ่นติดต่อเฮาก็สิลงไปเอาพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ยุ่งบ่ยากเวียกนะ
เออ
เฮารู้จักบ่อะไรแฮงง่ายแท้แฮงไวนะพี่น้อง
แม่ว่า เออ อืม แม่ว่าไปเอากับชีลัดกันอยู่ปากเซ่นะมันมีรถน้อยอยู่เนาะ
เพิ่นสิ แม่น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 
เออลัดกันอยู่ปากเซ่กับแม่ไปเอาเขาไม่มีรถน้อยแล่นอยู่เด้แต่ทางน่ะขึ้นมา
แม่น แม่น
อืม
ขึ้นมานี่ขึ้นกับเบาใจช่องบ่
สองคนนั่นแหละขันมา
น้องเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาบ่บัดนี้
บ่แหล้วก็ห้องเอาเมียเมียกัน
เออ ผู้หลาได้ผู้เพิ่นสิขึ้นมานำช่วงนั้น
จักยันบ่ได้มา
หรือว่าคันแม่เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มาเนาะ
เออค่ะแม่บ่มาบ่มา
เออเว้าง่ายๆกันเนาะ
ค่ะแม่มาจักสิมา จะเชื่อแล้ว
สาวซุยกับ
สาวซุยกะ
ลูกอยู่หักแต่ว่าใหญ่อยู่พี่เนาะแม่เนาะ
อืม โดย
ใหญ่อยู่พี่แบบว่าความความแบบว่า
โดยง่ายอยู่พี่เออ
ผูกมิตรผูกพันมันก็อยู่นำธรรมชาติจังพี่เนาะ
เออเออ โดย
พ่อแม่ทางใดก็ส่วนเฮาใหญ่ในหันมันก็คือมันก็คิดฮอด
อืมอืมใหญ่ใช้กะขึ้นฮอดหันนี่แม่เอ้ยเฮาอยากเมื่อเด้เพิ่นน่ะ
อืมเพราะว่า เงินเพิ่นเองกับบ่ใจก็มีเรียบร้อยเนาะเพิ่นตั้งไว้มันก็คิดฮอดจ้อยจ้อยแล้วว่าไงเนาะบ่
เออ เออเออโดยโดย <laughs> อืม
เออ
ลงคลิปกันยากเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกันยากเพิ่นว่า
คือว่าแหละ เที่ยวไปเที่ยวมานอนเปิดกันให้สบายเนาะเราเขามีโอกาสไปเที่ยวแรกเขาก็ลงไปอีก
โดยโดย โดยโดย
เขาก็ลงไป
แม่น
หาลงไปเจาะไปเหยียบก็ได้ค
เออไปัเยี่ยมไปจอบเฮาอยู่ดีมีแห้งเฮาต่างเฮาไปเที่ยวไปชมก็ได้
น อืม คันเพิ่นเปิดนี่เนาะบ่มีนั่นแฮกไปง่ายนะนี่ยังว่า
อ่า เออ เออค่ะเปิดให้ไปงาน
มันได้ยากเฮ็ดหนังเสียหนังสือมันมาลงตุงติงแล้วมันจังว่ายากนะ
เออแม่น มันยากนำอันหนังสือเฉพาะกิจพอหยังเพิ่นนี่เนาะ
อืม ถ้าแม่นบ่บ่มีหนังสือน่ะสบายง่ายๆ
ถ้าแม่นบ่มีเงินเฉพาะบ่มีหนังสือนี่สบายอืม
เอาเที่ยวไปเที่ยวมาเอาก็ได้
บัดเขาเจ้าเปิดกว้างแล้วจังไปดินไปชมอีเข้าก็ได้
แม่น
อืม ได้เอาธรรมชาติให้พี่น้องมาดู
เอาพี่น้องธรรมศาสตร์พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า
เออเอาธรรมชาติ
เฮาขึ้นมาเฮือนยายเงิงนี่ครั้งแรกพี่น้องมื้อนี้ให้เพิ่นเว้าครับอันสาวนิงไปก่อนพี่น้องครับสิ
อืม อ่า
เลาะเว้าง่ายๆพี่น้องเบิ่งแต่เฮือนครัวมันก็โอ้ยแบบว่าสะอาดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ของเฮาเองน่ะหกเฮือนเฮาน่ะพี่น้องบ่แม่นเว้าดอกของยายเงิงน่ะเกลี้ยงสะอาดสำสาวซุยเว้าอหลี
เออยังบ่ทันได้เมียนยังตื่นมา
อืมเบิ่งธรรมศาสตร์ทั้งอันเฮือนครัวทั้งนี้พี่น้องป๊าดโต อยู่มุมนี่งามมาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ทางนั้นเป็นทุ่งนาเนาะ
เออเด็กธรรมชาติเด็กลงโลกเด็กลงบอกเพิ่นอันน่ะก็หวยช่วงนั้น
ป๊า ดโต อืม ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยนี่
หวย อืม
อยู่มุมนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เออ
งัวงัวน่ะผูกบ่แม่น่ะ
เออผูกงัวเทิงบ่าวใจเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เพิ่นคิดฮอด
ผูก
เพิ่นคิดฮอดงัวเพิ่นที่พังเว้าอีเนาะ
เออคือนอนงัวแล้ว
โอ้ยงัวเถิกบางใหญ่พี่น้องเบาใจเพิ่นคิดฮอดงัวเพิ่นดอ
งัวเฮาเป็นได้แม่หอยมันกระจอยแล้วของบ่แม่เพิ่นแม่สิไปเอาข้าวมา
เป็นหวยทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
มากินได้บ่
งัวเถิกเบาใจพี่น้อง โอ้ ยองทงน่าน เงินเซาซุยให้ยังเงิงพี่น้องบรรยากาศทางนี้ทางหลังอันบ้านทางเงินครัวนี่คักอะไรพี่น้องเอ้ยผู้
ใช่
อันเบิ่งมุมทางลงไปเนี่ยป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดเลยเด้พี่น้อง
ไปกันนั่น
คักอะไรได้นี่นะ ผ่านทางนั้นก็เป็นธงหน้านะพี่น้อง ทางนี้จะเป็นอัน
เออเบี้ยนี่ใช่แล้ว
ต้นมะขามอันนั้นเพิ่นนั่นแหละนะต้นมะขามใหญ่นะ
การเบิด
ต้นมะขามใหญ่ๆตัวเฮา เอามือนั่นแหละ
มันอันนั้นเนาะ
อันนั้นเป็นหนองน้ำเนาะ โอ้ย มันคักตัวมันสูงนี่นะบ่พื้นนะ
เออ
เฮาเห็นนั่นเห็นนี่มันก็บ่ได้อันเปื้อได้เปื้อนนี่ยัง
เออ
เฮาล้างลงไปทางลุ่มมันก็คัก
ปลาขาวธรรมดาแต่ว่านี่
พี่น้อง อันนี้เป็นปลาแดกตุกใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ป๊าดทางบ่ได้เห็นพี่น้องมื้อนี้กี้นะเพิ่นไปสิทธิ์เองพี่น้องอันนี้นะ
เออปลาไปฉีด
ไปสิทธิ์นะจนว่าเต็มอันปุกปักใหญ่พี่น้องอันนี้นะป๊าดเจ้า
และเตือนเต็มหันของมาได้ฮะไปบ่อนแล้วมันมีปลาเข็งน่ะเออ
สุดยอดใจเงิงพี่น้องเอ้ย ไปสิทธิ์ในไสแม่บ่แถวใดแถวห้วยบ่
นี่อันพายอันเมบางนี่ไปเถอะหนึ่งไม่ได้ของหืนึ่งไปได้
อ ม โอ้
เออได้ไปของ
หลายๆเนาะ
เออได้ร้ายได้ปลาเข็งได้มีแต่ปลาเข็ง
โอ้ เราก็มากับสาวนิงสองคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
อ่า
พี่
นะ
อ่าอ่า
น้อง ฟังเลยเป็นเรื่องของ
อืม
คักอะไรเนาะมันมันมันเฮานะเฮามักสูงว่าไงนะมักสูงมันแม่นช่วงนี้คือขึ้นเฮือนสูงนี่ของพ่อแม่เฮากับยังเฮือนแบบนี้ก็ยังมีได้
โดยโดยโดย โดย
ไปแล้วขึ้นแล้วคักแบบว่ามัน
อืม อืม
มันคักแบบว่าจักได้นะคันนอนก็
แม่ว่าขี้ไก่กับบ่มีเนาะ
นอนก็คือว่า บ่มีขี้กอกขี้ไก่อิหยังมันสะอาดว่าไงเนาะ
อืมแม่นอืมอืม
มันสะอาดมันนั่น
คันเฮาสะอาดถ้าได้เฮงสะอาดแล้วเฮือนสูงเนี่ยนี่
แม่นี่นี่เกี่ยงอะไรพี่น้องบ่เอา
อืม อืม
บ่มีอันใหญ่แมงมุมนั่นนะใส่พี่น้องหาบังรถคือซาซุยเว้าอะไรนี่นะ ซาซุยว่าเฮือนบ่แม่นว่าย่องว่าซั่นเฮือนยายเงิงนะหาบังรถยายแมงมุมมันสิเห็นว่าซั่นเบิ่งเอารถพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ่งนะมื้อนี้พี่น้อง
เส้นหนึ่งบ่มี
นะ
นี่ไปบ่
บ่มีอันนี้ได้เนาะเกี้ยงอันนี้พี่น้อง
เออหึงหึงเติบนะเฮายังบ่ทันได้ปะเทคนิคดู
เส้นหนึ่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ห้องเขาเองผมยังน้อยว่าไงพี่น้อง เต็ม
เออ
เงินซาดบ้านซองนะพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเฮากะ สิได้ลาพี่ลาน้องกับยายเงิงไปตอนนี้แล้วเนาะยายเงิงเนาะ
เออเอออ่ะ
เฮามาหายายเงิงแล้วก็ มาเยี่ยมมาว่าไงมาเยี่ยมมายามพี่น้องเพราะว่า
เออมาเยี่ยมมายามแบบว่าเพิ่นกำเออ
ถ้าซุยบ่อยู่เฮาก็เป็นห่วงนะพี่น้อง
เพิ่นกะเออเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นเป็น่ห่วงในเงินพี่น้องเพิ่นก็มาช่องเตือแล้ว
พอใจกับบ่อยู แต่ละมื้อเฮาว่า เออสองเทื่อนี่เฮามาแต่ละมื้อเฮาคิดว่าเอ้าแบบเฮาว่าไงเนาะลูกหลานมาอยู่มันสิเงียบนะแบบเฮาเห็นแม่เฮาเนาะ
อืม โดยโดยโดย
แม่เฮาก็คันลูกหลานมาอยู่แล้วนั่ง
เออ
มันสมอยจักสิเว้ากับไผหั่นนะกับลูกกับเต้าบ่อยู่เลย
เอ อว่าสมอยหั่นแหละกันบ่มีหมู่เออ
แม่น
ถ้าจะยังมีข่าวอีกผู้หนึง
แต่ว่า ใครจะมีเฒ่าอีนะพี่น้องเฒ่าอีเพิ่นก็
เออ เออใครเนี่ยจะมีเท่าอีโดยโดย
เว้าเป็นเนาะ เว้าเป็นแล้วมันก็มีหมู่เว้าได้เราเว้าเป็นได้
เท่าอีก็เลยอันไปเดึกดื่นกับบ่มาได้เท่าเตะบ่ให้มาค่ะเท่าเตะบ่นอนแล้วบ่ได้มา
<laughs> อันนาเต้บ่นอนแล้วบ่ให้มา
แม่ บ่ เด็กกับแม่ถ่าอยู่แล้วย่างกับนั่งอยู่แล้ว
เออ <laughs> โอ้ยหัวพี่น้องอาเต้คุ้มมันน้องอีบ่ให้มาพี่น้อง
เออ เออบ่ได้มากันเพิ่นบ่รับ
เออเพิ่นเออเสียแต่บ่เห็นอาเต้น้องอาเต้บ่มาเนาะแม่นเพิ่นมานี่ก็พอดีเห็นเพิ่นแล้วนี่
เออ เออกับเพิ่นมา
เสียงแข็งๆอยู่ได้
เออ
เสียงเพิ่นเล่นกันคือแม่นแข็งแข็งเสียงเว้าแข็งๆข้าง
ลินกับเท่าอีหั่นแหล้ว
อืม
อืม
ไปแล้วพี่น้อง
อืม
พอกันคลิปหน้าเก่าแล้วพี่น้องขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
ที่เข้ามาชมช่องสินนบรรณาพี่น้อง
อืม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย